นี่เราจะทำเมนูไส้ต้มเพื่อนๆขั้นตอน
เราต้องเอานี้ลงนุกย้ายนี่
นะครับ ไส้มันเรียบร้อยแล้วใช้น้ำแข็งโปะ รักษาความเย็นเดี๋ยวเราจะไปต้ม นี้ก็วางหม้อต้มแล้วเพื่อนๆ เปิดแก๊สวางหม้อแล้ว ปิดพร้อมเพื่อนๆแช่น้ำแข็งไว้
ใกล้เคียง อีกหน่อยนึง
นี่ขั้นตอนลงหม้อ นี่ยังต้มอีกป่ะ
ไส้ตรงมันจะทำงานง่าย
นี่เราก็มาปาดที่เดี๋ยวเราไปต้มน้ำที่สอง เมื่อกี้เราต้มน้ำแรก เดี๋ยวเราไปต้มน้ำที่สอง หน้าตาแบบนี้เพื่อนๆโอเคเดี๋ยวไปต้มน้ำที่สองก่อน ใส่ กับเครื่องเคียงเลยเพื่อนๆ